สวัสดีครับ ผม ตุ้มนะครับฮวงจุ้ยเหวินช่าง วันนี้ วันนี้ได้เข้าไปดูในเว็บเพจหลายเว็บเพจนะ ในกลุ่มกลุ่มหลายๆกลุ่มในบน Facebook ไม่ว่ากลุ่มจะเป็นกลุ่มค้าขายกลุ่มเซ้งกิจการกลุ่ม ชวนลงทุนนะครับ ว่าเศรษฐกิจแบบนี้ควรค้าขายอะไรดีอย่างเงี้ยก็มีคนโพสต์ถามเยอะแยะก็มีคนให้คำแนะนำเยอะแยะนะครับบนบนอินเทอร์เน็ต แต่สำหรับผมอ่ะ ผมจะให้คำแนะนำว่านะครับถ้า ถ้าเราเราอยากจะค้าขายอย่างเงี้ย นะคนสำหรับคนที่เริ่มต้น อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นกิจการส่วนตัวอยาก จะอยากจะลงทุนค้าขายอะไรสักอย่างเงี้ยถ้าคุณเริ่มเริ่มผิดนะคุณตั้งคำถามกับตัวคุณผิดอะ โอกาสเจ๊งนะครับโอกาสล้มเหลวสูงมากนะ ถ้าคุณคิดว่าจะขายอะไรคุณ คุณยังไม่มีลูกค้าในมือ คุณเตรียมหาของละใช่ไหม อยากจะขายก๋วยเตี๋ยวคุณก็คิดละคุณก็ไปซื้อเตรียมซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยว ตะกงเตาแก๊สเครื่องปรุงช้อนชามมาเตรียมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมไปเจอตึกว่างที่ไหนคุณก็ไปเช่าเพื่อจะเปิดขายก๋วยเตี๋ยว นะแบบนี้คุณคุณเจ๊งแน่ๆเพราะผมเคยทำมาแล้วนะ คืออยากจะขายขายในสิ่งที่ชอบนะอยาก ในสิ่งที่คนแนะนำนะว่าเฮ้ยขายอันนั้นดิขายอันนี้ดิอย่างเงี้ย ตรงนั้นสิน่าจะขายดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้โอกาสเจ๊ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ วิธีการนะวิธีการแบบที่คนประสบความสำเร็จแบบพวกที่เฒ่าแก่ทำกันแบบพวกผมทำกันเนี่ย เราเรามีประสบการณ์แล้วเพราะเราล้มมาเยอะเจ๊งมาเยอะใช่ไหม เราจะมองกลับนะครับเรา เราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนไกลบ้านไปเปิดร้านไกลบ้านเลยนะ เราจะสำรวจตลาดก่อนหาลูกค้าก่อนเสมอก่อนที่คิดว่าจะเอาอะไรมาขายนะเราก็ขายในสิ่งที่เขาซื้อนะ ไม่ใช่ขายในสิ่งที่เราอยากขายนะต้องขายในสิ่งที่ลูกค้าเราอยากซื้อนะ เราต้องลงสำรวจตลาดใกล้ๆใกล้ๆบ้านเราอะหรือว่าทำเลที่คุณอยากจะไปค้าขายอะไม่ว่าจะเป็น สมมติว่าคุณจะไปขายของแถว แถวอ่ามีนบุรีอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปดูว่าแถวมีนบุรีในโซนในย่านในทำเลที่คุณที่คุณจะไปเช่าตึกเขาน่ะคุณต้องลงตลาดเลยลงพื้นที่เลย ว่าคนแถวนั้นน่ะ ทำมาหากินอะไรฐานรายได้เท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าควรจะตั้งราคาขายสินค้าเท่าไหร่มีรสนิยมอะไรนับถือศาสนาอะไรเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม สมมติแถวนั้นเป็นดง เป็นดงคนกินอ่ามังสวิรัติ กินกินเจอย่างเงี้ยคุณเอาเนื้อสัตว์เอาร้านขายหมูขายไก่ไปขายคุณจะขายได้ไหม ก็ขายไม่ได้มันก็ไม่มีคนซื้อไงแต่คุณอยากขายหมูขายไก่อะ ขายในดงคนกินผักมันก็ขายไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเอาผักไปขายในดงคนกินผัก ใช่ไหม คุณจะเอาหมูไปขายดงคนกินเนื้อได้ไหมก็ไม่ได้คุณจะเอาเนื้อไปขายในดงกินหมูได้ไหมก็ไม่ได้เห็นไหม ถึงขายได้มันก็ขายได้น้อยขาดทุนก็เจ๊งไปไง วิธีคิด มันจะตรงข้ามกันอ่ะ นะไอไอพวกผมเนี่ยมันจะคิดอีกแบบหนึ่งนะเราต้องหาคนซื้อก่อนแล้วหาของไปขายในสิ่งที่เขาอยากจะซื้อถ้าทำไปได้แบบนี้มันไม่เจ๊งคุณเข้าใจใช่ป่ะ นี่พอพอจับหลักการได้ครับ ไม่ใช่คิดว่า ขายอะไรดีไม่ใช่ คุณต้องหาคนซื้อก่อนทำตลาดก่อนว่าตลาดแถวเนี้ยเขาต้องการอะไรแล้วเราก็เอาสิ่งที่เขาต้องการอ่ะไปขายเขา ยังไงก็ขายได้ หลักการก็มีเท่านี้ครับอย่าเพิ่งคิดว่าขายอะไรนะ ไปดูก่อน ว่าเขาต้องการซื้ออะไร ฐานรายได้เท่าไหร่ใช่ไหม เหมือนมีคนขายกาแฟเงี้ยเปิดอยากเปิดร้านขายกาแฟแก้วละห้าสิบบาทแก้วละร้อยไปลงทุนเครื่องเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหม จะดันไปขายดงคนจน กิน <laughs> มีรายได้วันละสามร้อยสี่ร้อยไอ้พวกนี้กินกาแฟแก้วหนึ่งสิบห้าบาทยี่สิบบาทคุณขายแก้วละห้าสิบบาทแก้วละร้อยเจ๊งขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ลงตลาดสำรวจพื้นที่ก่อนไง คุณต้องสำรวจตลาดพื้นที่ก่อน นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ป้าเฮ้ได้ข่าวก๋วยเตี๋ยวอร่อยรอนานไหมสั่ง
อีกหลายคิวจับบัตรคิวเลยค่ะ
อีกหลายคิวต้องรับบัตรคิว
จ้ะ
ไอ้ยะ
ยังครับ
ตอนตอนนี้ได้บัตรคิวแล้วคิวที่หก
นี่นี่ห้าหก
สมคำร่ำเรอรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ไม่ใช่ว่าข้าง
ไม่ข้ามค่ะไม่ข้ามใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
อ๋อนึกว่าเก้าสิบสี่สิบ นึกว่าสี่สิบเหรอ
มาซื้อบอกคิวยาว คิวเก้าสิบพรุ่งนี้มา
อ้าวยาวจริง
เหลือเหลือเชื่อครับแค่เปลี่ยนเวลาขายจากกลางวันตอนแต่จากตอนเช้ามาเป็นตอนเย็น
ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรค่ะ
ที่เก่าเวลาเดิม
เมื่อวานไอ้หนิงมาลองของ
ไปทางด้านซ้าย โอ้ยรอกินกันจริงๆเนี่ยซ้ายมือไม่ไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นกล้องมันจอดให้ถ่ายก่อน ของเจ๊เขา ดีจริงๆเนี่ยฝนตกเขายังรอกิน ไอ้นกรอกินข้าวเหรอ
เอาน้องซื้อก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ขายดีจริงๆยอมรับเลย
ฝนตกคนยังไร
อึ้งอึ้ง
อ่ะพี่น้องรออยู่เหรอแม่
ฝนยังตกไม่หยุดนะครับผมเพิ่งกลับเข้าบ้าน เมื่อกี้ออกไปก็ ถ่ายวิดีโอให้ดูว่า ร้านเจ๊โอก๋วยเตี๋ยวที่ผมเพิ่งโพสต์ลงไปเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยว่าแกขายดีมาก วันนี้ตอนออกไป ลูกค้าก็ยังยืน รับบัตรคิวซื้อก๋วยเตี๋ยวแกทานนะครับ กลับมาเข้าบ้าน ก็ยังเห็นลูกค้ายืนต่อแถว รอซื้อก๋วยเตี๋ยวแกทาน เห็นไหมครับ แบบที่ผมพูดไว้อะ ถ้าคุณวิเคราะห์ตลาดก่อนใช่ไหมคุณหาลูกค้าก่อน หาลูกค้าก่อนจะผลิตอะไรขาย เจ๊แกรู้แล้วว่าตอนเช้าเนี่ย ขายไม่ได้แน่นอนแกก็หันมาขายตอนเย็น แล้วแถวนี้หาอาหารทานยาก เจ๊ก็แกก็มาขายก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นแทน ลูกค้าเพียบ นะครับ ถ้าใช้สินค้าที่ มีคุณภาพดีขายในราคาที่ยุติธรรมนะครับ ใช้วัตถุดิบที่ดีอย่างเงี้ยทำเลได้นะ เวลาได้ ราคาได้ ลูกค้าก็ ติดงอมแงมเห็นไหมครับ เกิดเป็นแฟนคลับเลย ถ้าทำได้แบบเนี้ย ทุกคนไม่มีเจ๊งหรอกครับ คนค้าขายอยากขายดี อยากมีลูกค้าประจำอยากให้ลูกค้าแน่นร้านทุกวันอ่ะ ทุกคนอยากได้แบบเนี้ยครับ สวัสดีครับ